เรื่องเริ่มต้นจากสงครามพันปีระหว่างครุฑกับนาค ความขัดแย้งเกิดขึ้นหวังสิล้างเผ่าพันธุ์ มื้อนึงนั้นนาคีสาวสิถูกเอามาฆ่า ได้มีชายใจกล้าชื่อไชยสิงห์เข้ามาซอย เกิดต่อสู้จนชนะได้ไล่ครุฑหนี นี่คือจุดเริ่มต้นระหว่างนาคกับคน ผลความฮักเจ้าแม่นาคีได้มีท้อง จึงต้องหาทางเว้นย้านปู่ศรีสุทโธลงโทษ เจ้าแม่นาคีได้อธิษฐานจิต ลูกเกิดมาจงเป็นปลาไหลเผือก ยามนั้นในเมืองเกิดอาเพศแห้งแล้ง เจ้าเมืองได้สั่งการ นำโหรหลวงทายบอกให้ปลาไหลเผือกเป็นกาลกิณีอยู่ในน้ำ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เล่าเรื่องเจ้าแม่นาคีให้สร้อยฟังแหน่จ้า
เว้าให้ฟังอยู่สู่คืนยังบ่เบื่อบ่
บ่จ้าเว้าให้ฟังอีกแหน่เด้อจ้าแม่ใหญ่
อานุภาพความฮักนั้นยิ่งใหญ่เหลือคณา เกิดขึ้นมาเวลาใดบ่กำหนดได้ ตำนานฮักนำมาเว้าระหว่างคนกับนาค เกิดขึ้นมาปานเป็นปาฏิหาริย์ ทั้งสองมีสัญญาฮักต่อกันทุกภพไปภายหน้า ต่อมาพันปีได้แม่ทัพชัยสิงห์เกิดมาใหม่ เป็นหนุ่มนักศึกษาโบราณคดีชื่อทศพล เจ้าแม่นาคีหาทางเกิดจนได้อาศัยร่างสาวคำแก้วดังกัน วันเกิดคำแก้วนั่นเป็นวันสุริยุปราคา ต่อมาทุกสิ่งก็ต้องพังทลายลง เพราะว่ากรรมแรงแค้น ก่อไว้ชาติที่แล้วนำมาได้ไล่ทัน กรรมนั่นพรากชีวิตแม่คำแก้วยังเป็นภาพติดตา จึงเป็นแรงบันดาลโทสะให้เจ้าแม่นาคีก่อกรรมหนักขึ้น เจ้าแม่นาคีออกอาละวาดฆ่าคนตายครั้งใหญ่ พญานาคศรีสุทโธบ่ลงโทษในครั้งนั้น ให้บำเพ็ญศีลสมาธิ 1,000 ปีให้ได้ หากเจ้าแม่นาคีแอบหนีมาก่อกรรมอีกนั้นโทษหนักแท้กว่าแต่หลัง
สร้อยขออธิษฐานให้เจ้าแม่ สมหวังในความฮักเด้อจ้า
ไหว้ศาลไหว้ศาลสู่มีแต่แหกเท่านี้ละอ่านสู่มีเฮ็ดลงให้ลงหน้าแล้วที่มากราบมาไหว้ให้รักสมรักษาเรื่องเขาเรื่องน้ำเรื่องหลงบ่ให้กันกิน เกี่ยวเขาแล้วเขาขึ้นแล้วแล้วผู้ขาลูกบ่ที่แม่และลูกนะสิมาบนสิมาแก้บะ
มันบ่ฮู้ว่าตัวอีหยังวะ ต้องดำๆย่างเข้าไปในป่าเงาตัวคุ้มตัวคุ้มบาดนี้น่ะมันถอดหัวออก แสงวาบวาบ มันต้องเป็นกระสือแท้ๆครับ ผมเห็นมันฉีกผ้าถุงอยู่ห้าวขาอยู่แหม
กะหังข้อยเห็นมันบินผึบๆอยู่
โอ้ย ข่อยบอกว่ามันเป็นกระสือข่อยเห็นกับตาข่อยเห็นมันย่างเข้าไปในเงา
พ่อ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 
กะหัง
โอ้ย
เงียบพวกเจ้าน่ะเงียบสร้างบ่กินตับให้มันตายทั้งสองเถอะเหรอกระสือหรือกระหังตกลงกันก่อนจะค่อยมา หุนหวย
โอ้หนหวยพะนะ
จ้า ครับ ซอยเนี่ย
เชิญนั่งครับ อ้าว หมองนาวัน มึงจะแจ้งความเรื่องหยังนี่
สวัสดีครับพี่
เออ แจ้งความเรื่องหยังมึงอ่ะ นั่นมองหน้ากวนตีนอีก คุณอ่ะเป็นหยังนี่ หน้าอยู่พี่เบิ้งหยังคุณ เฮ้ย
จ้า
มันหยังเนี่ยมันสะกิดงึกงักหยังนี่
จ้า
เฮ้ย ตายแล้ว กระผมจสตสมศักดิ์ทรัพย์บายินดีต้อนรับท่านสารวัตรป้องปราบประดุงภัย พอดีท่านเดินทางมาก่อนกำหนดก็เลยไม่ได้เตรียมตัวต้อนรับต้องขอโทษด้วยครับ
กระผมจสตมนัสรุ่งเรืองขอรายงานสถานการณ์ที่นี่ครับ
ไม่ต้องหรอกจ้า ดูรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อคือคนที่นี่เขาเสียกันเรียกหนี้ครับ
โอ้เสีย สารวัตรเห็นไหมครับ
อือฮึ
นี่เป็นบันทึกข้อตกลงระหว่างกระสือกับกระหัง พอดีมันบินตามกันนะฮะ ก็เลยตกลงไปได้ก็เลยบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วจ่าจัดการยังไง
ผมก็เลยให้คำแนะนำกับกระหังไปว่าให้เอา VCD ติดไว้ที่ตูดเวลามันบินรอบสองสวนกับกระสือจะได้ไม่ต้องตำกันครับสารวัตร เป็นไงผมป่องไหมครับ
Downtown. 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 I wanna save my soul.